สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการคนขี้คุยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เป็นนักศึกษาสาขาดนตรีและนอกจากที่เรียนนั้นเนี่ยพี่เขายังได้มีการทำงานร้องเพลงกลางคืนด้วยนะครับ ชีวิตการทำงานและควบคู่กับการเรียนไปด้วยเนี่ยน่าสนใจมากๆครับ ขอเชิญทุกคนพบกับ คุณธันพันธ์พิสุทธราชัยหรือว่าพี่ตันของเราครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่ตันจะมาแบ่งประสบการณ์ที่น่าสนใจให้เราฟังกันครับ รบกวนพี่ตันแนะนำตัวสั้นๆให้เราฟังด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับผมนายธันพันธ์พิสุทธราชัยครับ ชื่อเล่นชื่อตันเรียนอยู่มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะดุริยางค์ปี 4ครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามพี่ตันว่าทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาเรียนสาขาดนตรีครับ
ก็ผมคิดว่าการตัดสินใจมาเรียนมหาวิทยาลัยก็ น่าจะตามความชอบจะเป็นส่วนใหญ่ตอนเลือกนะครับซึ่งตอนมัธยมผมก็ชอบเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
จุดเริ่มต้นของการเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยพี่มี จุดเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
จากคนที่ชอบเล่นดนตรีเฉยๆตอนมัธยมใช่ไหมครับก็พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ เจอผู้คนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เจอผู้คนเยอะขึ้นเราทีนี้เราก็เลยเริ่มฟอร์มวงแล้วก็เริ่มจากตอนนั้นเลย
แล้วปกติพี่เล่นวันไหนบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวันศุกร์ตอน4 ทุ่มกับวันอังคารตอน4 ทุ่มครับ
แล้วตอนที่แบบพี่ขึ้นเล่นร้องเพลงดนตรีกลางคืนเนี่ยพี่ความรู้สึกแรกเนี่ยพี่รู้สึกยังไงครับ
ก็ ครั้งแรกมันก็ประหม่ามากเลยครับแบบตื่นเต้นใจเต้นอะครั้งแรกรู้สึกไงครับ
ก็ไม่แล้ว
แล้วนะครับแล้วระหว่างเรียนกับทำงานไปด้วยเนี่ยพี่ต้องจัดการเวลายังไงบ้างครับให้มันเหมาะสม
ก็ อันดับแรกเราต้องรู้เวลาที่แน่นอนว่า ต้องดูตารางเรียนว่าเราเวลาเรา fit in กับตรงไหนได้เราเล่นวันไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับให้เราเหนื่อยน้อยที่สุดแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้ครับบางทีมันมีงานทงงานแทนอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ผมว่าต้องมีความยากอยู่แน่ๆที่พี่เนี่ยเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยพี่มีพี่คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการทำสองสิ่งนี้ไปพร้อมกันครับ
ผมคิดว่าการท้าทายก็คือ เรื่องเวลาเนี่ยครับถ้าเราจัดการไม่ดีนี่ เรียกได้ว่าเละเลยผมเห็นเพื่อนๆหลายคนเขาเลิกเรียนแล้วก็ไปเล่น full time เลยก็มีอะครับมันต้อง วัดใจนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเวลาพี่เล่นสดเนี่ยพี่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบ้างไหมครับแล้วพี่จัดการกับมันยังไงครับ
แปลกๆนี่ ส่วนตัวผมไม่ได้เจอแปลกอะไรขนาดนั้นจะเป็นความท้าทายส่วนมากก็คือจะเป็นพวก เขามาพูดคุยกับเราแบบเช่นเขาขอเพลงอะไรเงี้ยถ้าเราร้องไม่ได้เราก็ต้อง พูดคุยกับเขาโน้มน้าวเขาอะไรเงี้ยแบบให้อาจจะแบบมาเจอกันสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
อืมครับ แล้วเวลาพี่ทำงานเนี่ยพี่เคยรู้สึกหมดไฟบ้างไหมครับ
อืมบ่อยเลยครับเพราะว่า มันไม่ใช่แค่ เป็นงานพาร์ทไทม์มันเหนื่อยมากครับเวลาเราก็น้อย เคยร้องเพลง3 วันติดถึง4 วันจนคอผมได้กลิ่นเลือดเลยประมาณนี้ครับมัน ลดทอน สุขภาพร่างกายเรามากเลยครับ
เราต้องจัดการยังไงบ้างครับแล้วก็ได้มีการปรึกษาเพื่อนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก็ ถ้าปรึกษาพ่อแม่เขาก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับมาเรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมคิดว่ามันตอนนั้นมันหลงนะครับมันได้ตังค์ด้วยแล้ว ก็เลยหลุดโฟกัสไปช่วงหนึ่งอยู่เหมือนกัน ครับ
แล้วการเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยมีผลต่อเป้าหมายในอนาคตของพี่ไหมครับ
ส่วนตัวผมเรียนดุริยางค์ใช่ไหมครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับเพราะว่าเหมือนได้เก็บประสบการณ์ก่อนอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายนี้เนี่ยผมอยากให้พี่ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยครับว่าอยากฝากอะไรถึงเขาบ้างครับ
ก็ถ้าอยากทำงานสายนี้แล้วก็เรียนไปด้วย ผมก็แนะนำเลยว่าก็ให้ลองดูอะครับเพราะว่า ผมสามารถบอกวิธีการเริ่มต้นของมันได้แต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องลองเองอะครับประมาณนี้
ครับเผื่อมีคนที่สนใจอยากไปดูพี่เล่นสดเนี่ยต้องไปเจอพี่ได้ที่แถวไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ปี 4กลับมาโฟกัสเรื่องเรียนเต็มนะครับก็มีงานแทนบ้างอะไรประมาณนี้ก็ติดตามผมที่ Instagram ไว้ก่อนดีกว่าครับผมจะประกาศอีกที
งั้นรบกวนพี่ฝากช่องทางการติดต่อด้วยครับเผื่อมีคนอยากเข้าไปติดตามพี่บ้างครับ
ก็ Instagram นะครับ thxnpun_ ครับ
ครับแล้วอันนี้คำถามพิเศษนะครับพี่มีแฟนนะครับเผื่อมีคนสนใจอยากทักไปจีบ
ไม่มีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่ตันมากนะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าสนใจในวันนี้ครับหวังว่าเรื่องราวของพี่เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำงานกลางคืนแบบพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วถ้าอยากชมรายการของเราคนขี้คุยนะครับสัปดาห์หน้าจะไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษคนไหนก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ